เมฆ วินัยอวดร่างกายยังฟิต เมียท้องลูกคนที่ 3 เพิ่งจะหายจากตุ่มน้ำพองได้ไม่นาน เมฆ วินัย ไกรบุตร อวดความฟิตของร่างกาย ด้วยการโพสต์รูปครอบครัว พร้อมเขียนแคปชั่นแจ้งข่าวดีว่ากำลังเป็นคุณพ่อลูก3แล้ว รอน้อง merch นะลูกพร้อมแล้วครับ ขอให้ลูกแข็งแรงครบทุกประการ เจอกันครับลูกสาว งานนี้แฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบ เช่น ตบมือให้พี่เมฆ โห คุณพ่อลูก3 แข็งแรงค่ะพี่ทั้งครอบครัว มีความสุขมากๆนะคะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด